ในส่วนของประโยชน์ตัวชาย่านางแดงนี่นะคะช่วยในเรื่องของการขับสารพิษจากร่างกายบำรุงธาตุปรับความสมดุลไอ้ที่ดีสุดนะคะก็คือดีท็อก อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพิษเข้าสู่ร่างกายเราถ้าพิษไม่เยอะเขาจะขับออกโดยการปัสสาวะถ้าพิษเยอะเนี่ยเขาจะขับออกโดยการขับถ่าย 1-2 ครั้ง แล้วตัวนี้นะคะกินไปแล้วเนี่ยสังเกตว่าผิวพรรณเราดี เพราะฉะนั้นอยากให้หลายๆคนได้กิน แล้วในส่วนนี้นะคะคือเราตั้งใจทำเต็มที่คือเอาแบบโบราณมาจริงๆเลยไม่ว่าจะเป็นทุกขั้นตอนเนี่ยเรามีการประณีต ตั้งแต่วัตถุดิบปลอดสารปลูกเองเก็บเอง เอามาแปรรูปเองเขาเรียกว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครบวงจรเพราะฉะนั้นมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ตัวชาย่านางแดงค่ะ นงเกียรติศักดิ์เจริญค่ะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรพื้นบ้านบ้านผือฮีค่ะของเราก็คือผลิตสินค้าในแบรนด์ของไร่ทองสุกนะคะก็จะมีชาย่านางแดงแล้วในแบรนด์ไร่ทองสุกเนี่ยค่ะก็จะมีชาใบหม่อนชาใบเตยค่ะลูกประคบ ก่อนที่เราจะมาทำเป็นชาย่านางแดงเนี่ยค่ะคือค่ะสมัยที่เราเป็นเด็กอะค่ะคุณยายอะค่ะพอบ้านนอกเนาะเขาจะนึ่งข้าวเหนียวพอนึ่งข้าวเหนียวเสร็จเนี่ยคุณยายเขาก็จะเอารากไม้รากสมุนไพรในต่างๆมาต้มซึ่งเราก็ไปกินเรารู้สึกว่ามันมีความอร่อยค่ะเราก็กินมาเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นก็คือได้รับการปลูกฝังไอตัวยะนางธรรมดาเนี่ยหรือยะนางเขียวเนี่ยค่ะเราก็มาแกงหน่อไม้ธรรมดาอยู่แล้วค่ะเราก็เลยลองดูเอายะนางแดงมาดูเอามาแกงหน่อไม้ได้ไหมไม่ได้ไม่มีรสชาติค่ะ ซึ่งคั้นน้ำสดเนี่ยธรรมดาแล้วมันจะ กลิ่นเหม็นเขียวใช่ไหมคะแล้วก็มันก็จะไม่อร่อยแต่คั้นน้ำสดของตัวยะนางแดงเนี่ย มันจะให้ความหวานซึ่งมันมีคลอโรฟิลที่สูง พอกินตรงนี้ปุ๊บเราก็มองว่าถ้าสมมุติว่าเราจะไปไหนมาไหนถ้าเราไม่สะดวกในการทำสดล่ะ เราก็เลยเริ่มมาทำเป็นแห้งค่ะเริ่มทำเป็นแห้งพอทำเป็นแห้งปุ๊บจะทำยังไงให้ มันไม่เป็นเชื้อราทำยังไงให้มันไม่พบเชื้อ เราก็เลยเหมือนพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ เราต้องการให้มันเป็นธรรมชาติหรือเป็นโบราณเพื่อให้ได้รสชาติที่หอมอร่อย เราก็เลยเอามาคั่วเตาถ่าน ก่อนหน้านั้นเราเอาไปเข้าตู้อบซึ่งอบเนี่ยมันไม่มีความหอมแต่ถามว่ามันก็คือรสชาติ มันก็ธรรมดาแต่พอเราลองเอามา คั่วกับเตาถ่านดูปรากฏว่ามันได้ความหอมได้รสชาติที่หวานแต่ มันควบคุมความร้อนไม่ได้ค่ะเพราะถ่านเนี่ยบางครั้ง มันไฟมันแรงเกินไปทั้งที่เราใส่ไปแค่ก้อนเดียวนั่นแหละแต่ถ่านมันแรงหรือบางครั้งใส่ไป3ก้อน4ก้อน มันไฟมันก็ไม่แรง หรือบางทีพอมันแรงขึ้นมามันก็แรงขึ้นมาทำให้มันไหม้บางทีถ้าไหม้แล้วปุ๊บเนี่ยเราต้องทิ้งทั้งกระทะเลยค่ะซึ่งตรงนั้นน่ะเกิดการสูญเสีย 100% เลยค่ะ หลังจาก ที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 7 นะคะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยได้ส่งอาจารย์ที่ปรึกษามานะคะ ก็คือได้มาแก้ไขในส่วนของการคั่วใบยะนาง ค่ะ ก็คือคั่วใบยะนางสด เดิมเนี่ยเราคั่วแล้วมันไหม้อาจารย์เขาก็เลยแนะนำว่า ให้ลองปรับมาใช้ถ่านอัดแท่งดู เพราะว่าถ่านอัดแท่งเนี่ยมันสามารถควบคุมความร้อนได้ หลังจากที่ใช้ ตามที่อาจารย์แนะนำแล้วค่ะ ก็คือ ถ่านอัดแท่งเนี่ย มันดีตรงที่ว่า 1 ในเรื่องของคุณภาพ คุณภาพก็คือยิ่งเราใช้ไฟอ่อนเท่าไหร่ เขายิ่งดึงดูดคุณค่าของ สมุนไพรนะคะออกมา เพราะฉะนั้น 1 คุณค่าไม่สูญ 2 ในเรื่องของประหยัดเวลา 3 ลดการสูญเสียค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลดต้นทุน สามารถลดต้นทุนได้ 80% ขึ้นไปค่ะ ต้องขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 7 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ที่ มอบโอกาสดีๆให้ โดยส่งอาจารย์ทิติมามาเป็นที่ปรึกษา ซึ่งก่อนหน้านั้นเราจะเจอปัญหาว่าพอเราทำมาแล้วปุ๊บไม่ได้คุณภาพมั่งแหละทิ้ง แต่หลังจากที่อาจารย์มาแนะนำ มาสอนทำให้เราได้คุณค่าเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นตัวยะนางแดงเมื่อก่อนเนี่ยเราจะตากแห้งอย่างเดียว แต่ปัจจุบันเนี่ยคือสามารถเอามาทำสด ซึ่งสดเนี่ยคุณค่ามันมากกว่าแห้งนะเป็น10 กว่าเท่า ตรงเนี้ยหลายๆคนหรือเป็นลูกค้าจะได้รับโอกาส ดีๆ สิ่งดีๆ สุขภาพดีๆ ตามมาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ